น้องชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็
อย่างใหญ่เลยเนาะ
ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ
มัน
ก็น้องเขาน้องชมน้องเขาด้วยครับ
เออมันเป็นเวทที่เราต้องพองขึ้นมาใช่ไหมวันนี้นะ
มาดี ก็พอครับแต่ถ้าตัวไล่ๆกันก็พอจะได้ดูดีกว่านี้อยู่ครับ
แต่ว่าเขาก็โดนของเราเหมือนกันนะวันนี้ทั้งศอกทั้งอะไรนะ
ครับใช่ครับ ครับผม
แต่เขาอยู่ได้เออ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมโอ้แต่เราก็สู้สุดฤทธิ์เลยวันนี้
ครับ ผมก็สู้สุดสุดหัวใจผมเหมือนกันแล้ว
<laughs> เออก็ถือว่าต่อยดีมากๆนะ
ครับผม
เออแต่ว่าวันนี้มันเวท141 ปอนด์มันใหญ่ไปไหม
ก็ใหญ่ครับใหญ่ๆครับ
เราต้องเวทไหนอะครับ
ก็139 40นี่ครับ
39ยังได้เลยใช่ไหม
ครับผม
39 40ได้
แต่ ต้อง
โอ้
ขอบคุณครับ
พอกับแบบนี้เราก็แพ้ก็หมดลุ้นยอดมวยอย่างงี้
ครับผมก็
เสียดายนะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเราก็เคยได้ยอดมวยมาแล้ว
ครับผมก็ไม่ได้คาดหวังมาก
<laughs> อ๋อเหรออ๋อเออก่อนชกมีอัดฉีดไหมมีเยอะไหม
ครับผม ก็
น่าจะมีเนาะ
มีอยู่ครับ
เออแต่ว่าก็จะได้
ครับผม ครับผม
พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยน้องชาย
ก็ขอโทษแฟนคลับด้วยวันนี้ที่ทำให้ผิดหวังครับผม
เต็มที่แล้วเนาะ
ก็เต็มที่แล้วครับผม
เออเชื่อว่าไม่มีใครตำหนิอะเพราะว่าต่อยดีมากๆวันนี้แพ้ใหญ่แพ้ใหญ่
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ